ปรับโฉมมาใหม่นะครับกับเลื่อยองศาสไลด์ 10 นิ้ว 50126 J Series 2,000 วัตต์เลื่อยองศาตัวนี้นะครับสามารถตัดไม้ได้หน้ากว้างสุด 32 เซนติเมตรเลย ซึ่งจริงๆ ปัจจุบันไม้พื้นที่นิยมใช้กันเนี่ยก็จะเป็นไม้หน้า 6 หรือหน้า 8 กันซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะงั้นตัวนี้ตอบโจทย์ทุกขนาดแน่นอน โดยภายในกล่องนะครับจะมีตัวเครื่องที่ติดตั้งใบเลื่อยขนาด 10 นิ้วมาให้ครับประแจเปลี่ยนใบ แปรงถ่านสำรอง ถุงเก็บฝุ่น แคมยึด แคมดันไม้ เหล็กรองไม้ สเกลตัวเลขต่างๆนะครับมองง่ายชัดเจนครับสามารถปรับมุมการตัดได้นะครับตั้งแต่ 0 องศาถึง 45 องศาเลยด้ามจับปรับหมุนฐานขนาดใหญ่นะครับสามารถปรับได้ง่ายและรวดเร็ว บริเวณจุดหมุนนะครับใช้ลูกปืนทำให้การออกแรงกดเนี่ยใช้แรงน้อยมากๆ ง่ายต่อการตัดชิ้นงานก็ตัดได้ตรงด้วยครับการสไลด์เองก็มีความแข็งแรงครับเราจะใช้เป็นระบบลูกปืนในการสไลด์นะครับโครงสร้างของตัวฐานนะครับผม balance ได้ดีเลย เรื่องของการตัดแล้วเครื่องแอ่นตัวเนี่ยไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับการปรับใบเอียง 45 องศาเนี่ยสามารถตัดไม้ได้หนาสุด 4.2 เซนติเมตรกว้าง 21 เซนติเมตรเลยครับ รองรับการใช้งานต่อเนื่องนานๆครับ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์ทองแดงแท้ที่ทนความร้อนสูง 200 องศาเซลเซียสเลยหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจเครื่องเลื่อยองศาสไลด์ 10 นิ้ว 50126 J Series 2,000 วัตต์ตัวนี้ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ห้างสรรพสินค้าชั้นนำกว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ